สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับผมกะสิพาท่านผู้ชมเนาะครับ มาตามแนวทางตัวเลข เพื่อได้ร่ำได้รวยนำกันเนาะครับผมในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะครับ มื้อนี้อูนำไชยก็รีบลงมาเลยครับผมเมื่อได้ยินข่าวข่าวดีพร้อมครับ ที่ท่านผู้ชมรอคอยเนาะครับผม แนวทางตัวเลขของสสนามบินน้ำครับ เพิ่นกะสิมาให้ตัวเลขแม่นๆเด็ดๆให้ท่านผู้ชม เหมือนเดิมครับ ย้ำนะครับ เน้นตัวเดียวเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวต้องไปรอเบิ่งนะครับผม ก่อนอื่นครับ อูนำไชยกะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ใจดีครับ ที่ให้แนวทางตัวเลขอูนำไชยครับ ขอบคุณสสนามบินน้ำครับ ที่ เอาข้อมูลแนวทางมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเบิ่งนำกันเนาะครับผมก็ สู้ๆกันไปงวดต่องวดเด้อครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเว้าเด้อครับผมให้ครบแปดนาทีครับ อูนำไชยก็ รีบ เว้าให้มันครบแปดนาทีแล้วก็ รีบลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันเด้อครับผมฟ้าวแห้งครับแต่เช้าๆพุ่นเด้อครับผมอูนำไชยรีบวิ่งลงมาเลยครับมอไซค์ก็บ่ขี่ครับผม มาให้ท่านผู้ชม อ่าเอาสถิติเก่าแล้วก็งวดเก่าแล้วก็มาเขียนงวดใหม่ท่านผู้ชมเบิ่งอย่าง เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวนะครับอูนำไชยก็พาท่านผู้ชมเว้าให้มันครบ จักนาทีก่อนจังมา เบิ่งแนวทางตัวเลขสสนามบินน้ำเด้อครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะครับ แต่ว่าเลขตัวประกบ ของสสนามบินน้ำเนาะครับเพิ่นจะมาให้อีกครั้งก่อนเลขจะออกเนาะครับอยู่ช่องแม่น้ำเชียครับผม แต่ว่าของอูนำไชยเป็นเลขวิ่งล่างครับ ต้องรอลุ้นครับผม วิ่งล่างสองตัวเหมือนเดิมนะครับผมของสสนามบินน้ำ มาแนวทางเหมือนเดิมครับ เพิ่นก็เข้ามาตั้งแต่ปีใหม่พุ่นเด้อครับท่านได้หลุดอยู่ครับผม ก็ถือว่าสุดยอดสำหรับท่านผู้ชมเนาะครับ สมกับการรอคอยของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่เด้อครับผมนี่แหละครับ อูนำไชยก็รีบเร่ง ลงให้ทันใจท่านผู้ชมครับผม ถ้ามีหม้องใดผิดพลาดอูนำไชยก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำไชยด้วยครับ อ่าคลิปอื่นๆของเซียนต่างๆครับก็มีดีคือกันครับก็ฝากเข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของอูนำไชยเอาไว้ในเด้อครับ เลขก็ ส้นกันหลายสำนักอยู่ครับผมต้องรอลุ้นครับ ของสสนามบินน้ำตรงกับเซียนที่ท่านผู้ชมดูผ่านๆมากะควรเอาไปจับใส่กันได้ครับแนวทางตัวเลขของเพิ่น เป็นเลขวิ่งสองตัวครับ นี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ เป็นแนวทางตัวเลขเพื่อได้โชคได้ลาภในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด้อครับผม สู้ๆกันไปครับ สักวันก็ต้องเป็นวันของท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับ อูนำไชยไปวัดจั่งใดก็อวยพรให้ท่านผู้ชมครับดวงดีครับผม มื้อนี้ก็สิไปถวายไข่ครับผม ก็สิสอยดาวครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผม อยู่ช่องหรือว่า เอฟ ซี ของแม่น้ำเชียเนาะครับ ที่โอนเงินมาซอยบุญบ้านเฮานะครับผม เอาไข่มาให้เขาเจ้าสอยดาวครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวฮอดมื้ออูนำไชยจะถ่ายเขาเจ้าสอยดาวกับไข่มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อครับผม แม่น้ำเชียก็สิถ่ายพร้อมครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขครับผม มาด่วนๆนะครับผม รอลุ้นเลยครับ เดี๋ยวอูนำไชยพาไปเบิ่งครับผม ถึงเวลาแล้วครับ นี่ครับ เลขวิ่งสอสนามบินน้ำครับ อันนี้งวดเก่าเด้อครับผม หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อันนี้งวดเก่าครับ วิ่งล่างเน้นสี่ครับผม สี่กับห้าครับ เพิ่นเน้นสี่งวดเก่าครับ เดี๋ยวให้เบิ่งสถิติเก่าครับผม สถิติเก่าของสอสนามบินน้ำครับ นี่ครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ห้ากับสี่ครับ ออกห้าหนึ่ง งวดสิบหกกุมภาพันธ์ศูนย์กับแปด ออกศูนย์ครับ งวดหนึ่งมีนาหกสิบแปด ออก เอ่อ เพิ่นให้สี่กับห้าครับ ออกห้ากับสี่ครับ งวดนี้ให้ห้ากับสี่ เน้นไปที่ห้าครับ งวดนี้ครับ ถือว่าน่าจับตามองเด้อครับผม ท่านผู้ชมครับ เลขอะแม่นๆครับผมของสอสนามบินน้ำนะครับ นี่แหละครับ งวดเก่ากับงวดใหม่นะครับผม เดี๋ยวอูนำไชยให้เบิ่งฉบับจริงครับ นี่ครับ ฉบับจริงมาด่วนๆ สุดยอดเลขวิ่งล่างของสอสนามบินน้ำครับผม นี่แหละครับ แคปหน้าจอเอากันเลยได้ครับผม วิ่งล่างห้ากับสี่ครับ เน้นที่ห้าตรงๆครับ ไม่ต้องกลับครับผม เพราะว่ามีตัวเดียวนะครับ <laughs> นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขของสอสนามบินน้ำ แม่น้ำเสียทักบอกมาปุ๊บ อูนำไชยมาปั๊บเลยครับผม ยันท่านผู้ชมรอนานครับ อูนำไชยก็รีบลงให้พ่อพี่น้องทุกคนเลยเด้อครับผม แล้วครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำไชยเด้อครับ แล้วก็ฝากเบิ่งคลิปอื่นๆต่างๆนำครับผม อาจจะมีเลขตรงกับเพิ่นกันได้ครับผม อย่าเผลออย่าพลาดครับ ก็ติดเอาไว้ครับ เพื่อจะบ่ได้เสียดายในงวดวันที่ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นี่แหละครับ แนวทางเพิ่นก็ มีบ่หลายตัวครับเพิ่นก็ให้เลขวิ่งล่าง เด่นๆเน้นๆครับผม นี่แหละครับ เน้นหาตัวเดียวครับโอ้ถือว่า หานี่จะมาอีกแล้วบ่ฮึท่านผู้ชมครับ อู๋นำไชยว่า มาหลายงวดแล้วดิครับหาก็ได้ครับ นี่ครับ หาก็มาได้สามงวดแล้วดิครับ หาหนึ่งหาศูนย์หาสี่นี่ รอบนี้มันจะเป็นหาหยังก็ต้องลองเบิ่งครับผม งวดบางหันนี่มาตรงๆเลยครับผมกอดข้อกันมาหาสี่ครับ โอ้ถือว่าสุดยอดครับเลขล่างของสสนามบินน้ำเนาะครับ นี่นะครับ จบจากนี้ก็สิไป หาเซียนต่างๆครับผมไม่ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะครับ อาจจะมีแอดแสงเดือนครับแต่ว่าเพิ่นเป็นเลขบนเด้อครับเลขล่างอูนำไชยลงครบแล้วครับ ต่อไปเลขบนแอดแสงเดือน ฝากติดตามให้อูนำไชยเด้อครับ แล้วก็มีเซียนต่างๆเข้ามาอีกครับผม แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ครับผมอาจารย์โกยบ้านไร่ครับเพิ่นมาแล้วครับ อูนำไชยรีบขนาดเลยครับ อาจารย์โกยบ้านไร่เพิ่นพึ่งมาแต่เช้าๆพู้นนะครับอูนำไชย เห็นสอสนามบินน้ำย้านท่านผู้ชมครับรอนานครับเลยเอาสอสนามบินน้ำก่อนเลยครับผมจั่งไป เอาอาจารย์โกยครับผมนี่แหละครับแนวทางตัวเลข ก็แคปหน้าจอเอากันเลยเด้อครับผม นี่ครับ อาจารย์โกยต่อไปครับ เอาท้ายคลิปนี้นะครับอูนำไชยก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีครับที่ส่งคลิปแนวทางตัวเลขให้อูนำไชยครับผม ขอบคุณสสนามบินน้ำครับที่ส่งข้อมูลแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมให้รับโชครับลาภเป็นแนวทางทางเลือกให้ท่านผู้ชมทุกคนเด้อครับผมนี่แหละครับ สู้ๆกันไปงวดต่องวดเนาะครับ งวดนี้อ่ะ มีแม่ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมโทรมาเนาะครับ ได้สอสนามบินน้ำงวดนี้สิเอาไป เอ่อ ทำทุนต่อกับใจ ใจค่าหนี้ต่อครับผมถือว่าเพิ่นต้องรอ สอสนามบินน้ำอย่างคักเลยครับผมอูนำไชยก็รีบลงให้สุดๆเลยครับผม นี่แหละครับก็ถึงแปดนาทีแล้วเด้อครับผมก็อวยพรให้ท่านผู้ชมครับให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับผม ร่ำรวยนำกันสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้ามันๆปังๆนำกันเด้อครับผมสวัสดีครับ